ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะ Afterlife Channel นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับไปเล่นอาจารย์ไกนะอาจารย์ไกในร่าง เขาเรียกว่าร่างมังกรปะ เป็นอาจารย์ไกตัวนี้นะซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้ทำคลิปสอนเลยนะซึ่งมีหลายคนขอมาเดี๋ยวผมก็จะทำให้นะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งผมก็จะลงคลิปสอนนะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาเล่นตัวละครนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าอาจารย์ไก่ตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับซึ่งผมเคยลงคลิปไปแล้วมันเป็นตัวที่เก่งเลยนะโอเคมาเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับอันดับแรกเราต้องไปจัดทีมก่อนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นทีมที่ผมเล่นไว้รอบที่แล้วนะ เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาทีมตัวเก่งของผมไปเลยแล้วกันนะเอาเป็นอาจารย์ไก่แล้วก็เป็นโอบิโตะตัวนี้นะซึ่งอาจารย์ไก่ผมเนี่ยจะไปกับตัวแข็งเนาะแล้วก็ชิซุยผมจะไปกับสกิลดินแล้วก็โอบิโตะนะครับผมก็ไปกับ ตัวสะท้อนตัวนี้นะครับแล้วก็สารเชิญเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะเอาเป็น แบบไหนดีทุกคนผมว่าแบบนี้นะโอเคกว่าปะโอเคนะครับผมคิดว่าแบบนี้น่าจะโอเคแหละแล้วก็เอาอีกาไปดีกว่า โอเคเมื่อจัดทีมกันเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มเนี่ยผมเนี่ยขอทุกคนนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Afterlife ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้ผมนะกดไลค์คนละหนึ่งทีพอนะไม่ต้องกดเบิ้ลนะครับกดทีเดียวพอนะเมื่อทุกคนกดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับผมปะ จะพาไปเล่นกันนะวันนี้
頑張ってね。
รอบนี้เราก็มาเจอมินาโตะนะครับโอ้โหเป็น skill หักล้างของเราเลยนะ ล้างกับตัวแข็งมาเจอกันเนี่ยผมค่อนข้างลำบากเลยนะเดี๋ยวต้อง ค่อนข้างที่จะต้องใจเย็นนะครับในการเล่นรอบนี้มาในฉากเปิดตัวของเรานะเป็นยังไงล่ะ
第1 回戦、戦闘開始。
เอาปลามาปะ เฮ้ยไม่โดนเหรอ บึ้มบึ้มเอ้ย ได้ยังไงล่ะ เอ้ยต้องอันนี้ต้องไม่งั้นโดนนะครับไม่งั้นโดนนะ นี่นะ มาดิ1 2 3นะครับ1 2 3โอเค1 2 3ตี1บึ้ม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 นะครับ1 2 3โอเค1 2 3นะครับ1 2 3 1 2 3บึ้ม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 โอเคนะครับผมว่าจะ skill 2เตะขึ้นไปอีกทีหนึ่งมันตายก่อนนะไม่เป็นไรนะครับเมื่อกี้ไม่ทันเนาะ คราวนี้มาดูนะครับว่า
第2 回戦、
กับซาสึเกะนะเราจะไหวหรือเปล่านะ
戦闘開始。
ผมคิดว่าไหวนะครับ บึ้มบึ้มอุ้ย ulti เลยเหรอ โอ้โหถามจริงซาสึเกะ นายทำอะไรของนายเนี่ย โอ้โหนะครับเมื่อกี้เขาอันติเลยเว้ยทุกคน นี่นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าที่ผมหมายถึงเมื่อกี้ผมจะทำแบบไหนนะฮะ บึ้ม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 แบบนี้ยังไงล่ะ ขึ้นไปนะขึ้นไปคราวนี้เราต้องแปลงร่างแล้วก็จบสวยๆแล้วทุกคน อันติเลยนะครับเป็น กระโดดถีบนะเป็นเขาเรียกอะไรนะผีเสื้อราตรีปะ พัวนะครับเรียบร้อยนะซึ่งถ้าศัตรูไม่ตายเนี่ยเราจะตายเองนะแต่อันนี้ศัตรูตายนะเราเลยไม่ตายนะครับผม โอเคได้ไปเล่นต่อในรอบถัดไปเนาะ คราวนี้จิรายะเนี่ยผมว่าเขาต้องกดตัวแข็งแล้วมาแล้วผมก็จะเนี่ยแน่เลย โอ้โหผิดทางนะต่อยไปผิดทางนะ โอ้ยได้ปะได้ปะ โอเคนะครับแบบนี้ก็สวยเราเลยนะแม่ โอเคนะฮะ1 2 3นะครับ1 2ปึ้มปึ้มปึ้มดึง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  นี่แน่1 2 3ปึ้ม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  แบบนี้1 2 3เตะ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  บึ้มนะฮะ1 2 3 1 2 3บึ้ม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 นะครับมันต้องแบบนี้นะ ตุ้ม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  ตายปะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คืออันติอีกแบบหนึ่งนะก็คือไกมันมีอันติ2แบบเนาะถ้ากดค้างมันจะเป็นแบบเมื่อกี้ผีเสื้อราตรีแต่อันนี้มันเป็นรัวหมัดนะคือการกดครั้งเดียวนะ บึ้ม
勝負あり。
โอเคนะครับโอ้กระโดดถีบลงมาไม่ตายเฉยเลยนะเหลือนิดเดียวนะครับผม โอเคแล้วก็ไปกันต่อเลยนะครับผมเอาทำไมมันมาหน้านี้โอเคไปกันต่อนะครับผมไป ลุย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  อู้เจอโอบิโตะอินชิกิแล้วก็มินาโตะวะ มินาโตะอยู่สุดท้ายเลยนะครับผมล้างมาอยู่สุดท้ายนี่ก็สบายเราเลยนะ ชื่อคุณบิ๊กนะฮะชื่อคุณบิ๊กนะครับเขาชื่อคุณบิ๊กนะ <laughs> บีบิ๊ก อันนี้โอบิโตะเนี่ยก็ ผมคิดว่าผมสู้ไม่ลำบากเท่าไหร่นะ
第1 回戦
เพราะอาจารย์ไก skill มันเร็วนะครับ
戦闘開始。
แต่ว่าจะไม่เข้าไปก่อนนะ นี่ไงบึ้มบึ้มบึ้มเฮ้ยเฮ้ยจับโดนด้วยเหรอ เมื่อกี้อ่ะ แบบนี้เราซวยนะ ใครซวยทุกคน เราเนี่ยแหละซวยนะ เฮ้ยถามจริงผมไม่ตายแล้วเนี่ย ผมไม่ตายแล้วเนี่ย
貴様の終わりが見えたな。闇の中に消してやる。
อ๋อฮะ คราวนี้แหละ ขอแปลงร่างก่อนได้ปะเดี๋ยวค่อยแปลงแล้วกันนะ ตึ้งตึ้งตึ้ง ตึ้งตึ้ง ลุกนี่แน่ บึ้มบึ้มบึ้ม โอเค เอ้ย ถามจริงถามจริง บึ้ม เลือดเราเยอะกว่าปะ เลือดเราเยอะกว่านะใช่ปะ
勝負あり。
ฮะเลือดเราเยอะกว่านะเลยชนะนะครับโอ้เสียดายเมื่อกี้ผมพลาดคอมโบว่ะเนาะเสียดายมากเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับถือว่า
第2回戦。戦闘開始。
ผิดพลาดไปนะครับเดี๋ยวคราวนี้แหละอินชิกินะครับ เฮ้ยมาแล้ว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 เหรอมาแล้วเอ้ยชึบ เอ้ยชึบ นี่นะ อุ๊ยไม่โดนเราด้วยนะครับอย่างดีเลยคราวนี้ บึ้ม ขอใส่เถอะขอใส่ทีเถอะดุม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  ตายปะ ไม่ตายนะครับ โอเคเจอต่อยตายนะ
勝負あり。
คราวนี้แหละก็จะเป็นมินาโตะนะครับตัวสุดท้ายนะ มากับ skill ล้างด้วย
第3回戦
จริงๆผมคิดว่าผมไม่น่าลำบากนะผมแบบนี้เลยนะครับ
戦闘開始。
บึ้ม โอ้โห เขามีไอ้นี่นะฮะ เอาและไงต่อ combo ได้นะ เอ้ยไม่โดนเหรอ ไม่พูดเป็นเล่นถามจริงเหอะ มันต้องโดนดิ
とてつもない。
เออ เอ้ย โอ้เขาได้จากกายอีก บึ้มเอ้ยทุกคนอะไรเนี่ยนะโอ้โหคือแบบ จังหวะมันพลาดหลายอย่างมากเลยเมื่อกี้
4回戦
แล้วผมพลาดอะไรบ้างวะ
戦闘開始。
นะสัตว์อัญเชิญก็มีนาโตะได้จากกายอีกนะครับ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโอ้โหชิสุเราลอยสูงมากเลยเหาะไม่เห็นตัวเลยเมื่อกี้เนี่ย บึ้ม นี่ไงล่ะเจอชิซุยเราโชว์ไปทีหนึ่งนะฮะแม่สุดยอดจริงๆนะเมื่อกี้แบบผมงงกับตรงมินาโตะมันมากเลย ไม่พุ่งเข้ามาตอนเราไอ้นี่เฉยเลย นะครับแล้วมันได้จักระไปด้วยนะ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ชนะมาได้นะครับทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวไปต่อกันเลยนะอีกสัก 2-3 รอบแล้วกันเนาะ มาแล้ว มาอีกแล้วนะ skill ล้างอีกแล้ว เพราะผมยังงงเมื่อกี้ไม่หายเลยว่าทำไมผม ulti เมโตะไม่โดนด้วย นะมันระยะต้องไกลดีนะมันระยะใกล้มากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ผมงงเลยผม ulti ไปเอ้าไม่โดนเหรอโอ้โหไอ้แค่แข็งไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่นะครับผมตอนนี้ซาสึเกะมากับล้างนะ โอเคบึ้มนี่นะ ไปละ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 ปึ๊บ นี่นะ นี่นะ บูมเอาอีกแล้วเหรอ มันหนีไปได้อีกแล้วเหรอ โอเค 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 โอเคนะครับผมโอ้โหผมแบบ อึ้งมากมันหนีไปได้อีกแล้วทุกคน นะ เสียดายจัดเลยเสียดายจังหวะเท่ๆเลยนะโอ้โห เสียนตูไคจิ โอ้ นี่นะ เป็นไงล่ะโดนเราเล่นบ้าง เอ้า อะไรของผมเนี่ย บึ้ม บึ้ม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  โอเคนะชนะไปนะคราวนี้เป็นอาจารย์ไกกับอาจารย์ไกใช่ปะโอ้โห เมโตนี่มันตัวแข็งไงมันเลยสู้ค่อนข้างยากนิดนึงเราไม่มี skill พวกจับอะไรอย่างงี้นะคราวนี้อาจารย์ไกมากับ skill อะไรลืมดูเลย โมเดลพูดนะเมื่อกี้เนี่ย บึ้ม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 นะฮะ คราวนี้แหละโดนเราแน่ โดนเราแน่ บึ้ม บึ้ม โดนหมัดรัวหน่อย บึ้มตายเลยนะครับคนนี้นะฮะไม่รอดโอเคนะแม่ก็ถือว่าสวยนะจังหวะ ที่ว่าเราอันติไปอ่ะแล้วเขาพุ่งมาพอดีเนาะจังหวะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในสถานะอมตะนะเขาพุ่งมาคือโดนเต็มๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมไป กันต่ออีกสัก2รอบนะเดี๋ยวรอบนี้ก็อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> ในรอบนี้เราเจอ2ซากุระเลย น่ารำคาญมากเลยตัวพวกนี้เนี่ยนะฮะ แต่ก็ เราต้องใช้ความผิวของเรานะเราต้องใช้ความผิวของเราเพื่อที่จะเล่นกับมันนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ ในระหว่างที่ผมพูดแบบนี้ทุกคนก็อย่าเชื่อนะว่าผมจะทำอะไรเขาได้ดีขนาดไหนนะต้องดูในเกมก่อน นั่นไงเห็นไหมล่ะ เอ้ยเอ้ยทำไมเป็นงั้นน่ะ ทำไมเป็นงั้นน่ะ เอ้าเวรกรรมแล้ว นี่ บึ้ม ทำอะไรมาทางนี้แล้ว <laughs> มาทางนี้แล้วใช่ไหม มาทางนี้แล้วก็โดนสิครับโดนสิครับ โดนสิครับบึ้มบึ้มบึ้ม บึ้มนะฮะเรียบร้อย โดนไปดิ เป็นไงล่ะ คราวนี้มาเป็นอะไรนะ ซากุระเป็นไอ้นี่ skill วงจักรมันปาได้นะต้องระวังนะคราวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันต้องชาร์จใส่ผมแน่เลย บึ้ม อ้าวไม่ใช่เว้ย บึ้มบึ้ม บึ้ม บึ้ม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  ไอ้จุบทันปะทันดินะครับ โอเค บึ้ม ฮะมาดิครับ ก็มาดิครับ โดนไปหนึ่งทีนะคราวนี้ผมก็จะต่อยนะต่อยแล้วก็ skill หนึ่งเอาจักระ2หลอด นี่ไงล่ะมาแล้ว นะอาจารย์ไคเรามันก็แบบโหดประมาณนี้แล้วนะฮะ คราวนี้ก็จะเป็นนารูโตะตัวสุดท้ายเขามาล้างนะเขามีล้างนะไอ้ skill พิเศษเขามาสามารถล้างตัวแข็งเราได้นะต้องระวังดีๆนะ เสียนจูไคชิ อุ้ย
だって
นี่ไงล่ะ บึ้มโอ้ เขานี้แหละไม่มีรอดไม่มีรอดนะครับคำรามแล้วคำรามแล้วโดนถีบไปหนึ่งทีพุ่ง เรียบร้อยนะฮะโอ้โหมันแรงนะผมบอกเลยนะเป็นล้านเนี่ยดูดิขนาดไม่คีนะเนี่ย <laughs> ขนาดไม่คีนะเนี่ยแม่นะโอเคในรอบนี้เราก็ถือว่าทำได้สวยนะโอเคไป นะเดี๋ยวก็รอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายของเราแล้วนะทุกคนนะก่อนจากผมอยากได้จังหวะสวยๆแบบเมื่อกี้อีกเลยนะโอเคปะรอบสุดท้ายไปดูกันนะว่าจะเจอตัวอะไรนะครับมาแล้ว อ้าวเรามาเจอมินาโตะผีอะฮะ เดี๋ยวคราวนี้เราต้องขอใส่หน่อยละกันนะฮะมากับล้างแล้วก็ตัวแข็งอยู่ตัวสุดท้ายใช่ไหมอาจารย์ไกลมากับเพิ่มจักระโอเค นะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ยับเหมือนรอบตะกี้เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าทำได้ไหมนะพูดไปงั้นแหละผมพูดไปก่อนนะไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหมจะทำได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้พูดไปก่อนนะ เสียนโตเขาป่ามาป่ะป่ามาป่ะมา มันต้องแบบนี้นะ เขาไอ้นี่ไปแล้วด้วยนะครับ อุ๊ยซึบ โอ้โหจับผมไปทันฮะ อา หัวเราะใครเมื่อกี้เนี่ยฮะหัวเราะใคร คราวนี้แหละเดี๋ยวผมจะใช้สารเชิญบ้างนะ นี่ไงล่ะฮะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะมีคนเดียวหรือไงฮะ 1 2 3เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ทุกคน1 2 3 1 2 ซึบนี่แน่ต้องแบบนี้นะครับต้องแบบ มีท่ามีอะไรหน่อยนะครับ อาจารย์ไกลกับอาจารย์ไกลมาเพิ่มจักระเนาะ บึ้ม โดนคู่ บึ้ม หนีนะครับคราวนี้แหละคราวนี้แหละนะครับเดี๋ยวเจอเราบ้างนะ เดี๋ยวเจอเราบ้างนะครับ เดี๋ยวเจอเราบ้างเดี๋ยวเจอเราบ้างนะครับนี่แน่นะ เล่นก่อนใช่ไหมล่ะเมื่อกี้ผมรู้แล้วเขาต้อง วิ่งมาแบบนี้นะครับ บึ้มนะครับ รอ skill 2นะตีไปเรื่อยรอ skill 2นะครับผม1 2 3บึ้ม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 นี่นะครับเฮ้ยทำไมผมใช้ skill 2อาจจะไก่อีกหลอดนึงนะ คิดไม่ทันนะเมื่อกี้เนี่ยผมคิดทันแล้วแต่มันตายก่อน <laughs> บึ้ม อือหือ เอ้ยโอ้โหมันจับผมเลย โอ้โห ทุกคนเสียดาย จังหวะนี้เสียดายแบบสุดขีดนะครับโอ้โหปิดไม่สวยเลยนะรอบสุดท้ายอ่ะ ก็อยากปิดได้สวยแบบคนอื่นเขานะ เฮ้ยเอาละคราวนี้นะครับมันต่อคอมโบไม่ได้ละ อ่ะอ่ะ
遅い。
อ่ะนี่นี่นี่ หนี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 ไปแล้วไปแล้วโอ้มาดิมาดิเรียบร้อยนะฮะเอาชิซุยปิดก็ได้นะฮะ เอาชิซุยปิดก็ได้นะอะไรมาหัวเราะอะไรนี่แน่เหลตาใส่เลย โอเคทุกคนนะสำหรับรอบสุดท้ายนี้ผมคิดว่ามันก็น่าจะสนุกพอสมควรนะในรอบสุดท้ายนะผมก็ลุ้นเหมือนกันนะไอ้จังหวะไกลเนี่ยมันจะแทงผมโดนหรือเปล่าไอ้จังหวะที่ผมกระโดดขึ้นนะแต่มันก็แทงโดนนะครับผมอ่ะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็วิดีโอนี้นะฮะผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็พอนะสำหรับตัวอาจารย์ไก่นะเดี๋ยววิดีโอสอนเนี่ยจะตามออกมานะเดี๋ยววันนี้ก็ชมวิดีโอการเล่นอาจารย์ไก่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะรีบทำออกมาให้เร็วที่สุดนะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Afterlife ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารกับทางช่อง Afterlife เนาะก็เดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้านะจะเป็นวิดีโออะไรก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ไปละบ๊ายบายเจอกันนะครับผม